สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ ภาพที่ท่านเห็นด้านบนนี้นะครับ เป็นภาพของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ หรือ SET Index นะครับ ที่เราเล่นกันมากว่า 40 ปีแล้วนะครับ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ เปิดทำการวันแรกนะครับ 30 เมษายน 1975 เวลา 9 นาฬิกานะครับ ปัจจุบันนะครับ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เปิดทำการนะ ปัจจุบันนะครับ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ เปิดทำการเทรดนะครับ 10 นาฬิกาถึงเที่ยงครึ่งในรอบเช้า แล้วบ่าย 2 โมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่งในรอบเย็นนะครับ จากภาพที่ท่านเห็นนะครับ ตลาดเปิดมาอยู่ในแดนเขียว แล้วก็ลงมาในแดนลบนะครับ ท่านที่เล่นตลาดหุ้นไทย หรือเล่น SET Index คงเข้าใจภาพนี้ดีนะครับ ปัจจุบันนะครับ นักลงทุนชอบที่จะเล่นนะครับ Day Trade หรือเล่นทำกำไรกับดัชนีของ SET Index นะครับ ดัชนีของ SET Index หรือดัชนีของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ทุกท่านก็ใช้การคาดการณ์จากตลาดดาวโจนส์ที่เกิดขึ้นในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมา ว่าเช้านี้น่าจะมีอิทธิพลเป็นอย่างไรที่ได้รับจากตลาดดาวโจนส์นะครับ ทีนี้เนี่ย ในงานสอนของโหราศาสตร์ยูเรเนียนที่ผมสอนมานะครับ 21 จะ 22 ปีแล้วนะครับ โหราศาสตร์ยูเรเนียนมีความโดดเด่น มีความพิเศษอย่างไร เรามีความพิเศษนะครับ ตรงที่ว่าเราสามารถที่จะดูดวงดาวในอนาคต เพื่อให้รู้ล่วงหน้าว่าอนาคต ดัชนีจะมีแนวโน้มบวกหรือลบ ดัชนีจะขึ้นจะลงจากเวลาไหนถึงเวลาไหนนะครับ เมื่อเราคำนวณแล้วเนี่ย ถ้าเราเห็นว่าดาวจันทร์ ในแต่ละวันที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในงานสอนนะครับ ผมจะสอนลูกศิษย์ทุกท่านว่าเราจะคำนวณดาวจันทร์ ถ้าสมมติเราอยากรู้วันนี้ ดัชนีเซ็ตจะปิดบวกปิดลบนะครับ เราก็จะคำนวณที่ดาวจันทร์ ว่าดาวจันทร์ในวันนี้ จะจบที่เวลา 4 โมงครึ่ง ในเรือนชะตาที่เป็นเลขคี่ หรือเรือนชะตาที่เป็นเลขคู่ ถ้าเป็นเรือนชะตาที่เป็นเลขคี่ ตลาดก็จะดีนะครับ ตลาดก็จะดี เช่นเรือน 1 เรือน 3 เรือน 5 เรือน 7 เรือน 9 และเรือน 11 นะครับ ถ้าเป็นเรือนชะตาที่เป็นเลขคู่ ดัชนีก็จะปิดในแดนลบ เรือนชะตาที่ 2 4 6 8 10 และ 12 นะครับ ทีนี้เนี่ยในแต่ละเรือนชะตา มันก็จะมีจุดเน้นของมันนะครับ เช่นว่าเมื่อดาวจันทร์ในวันนี้ จะโคจรจบในเรือนชะตาที่ 1 ซึ่งเรารู้แล้วว่าเป็นเรือนชะตาที่ดี ในเรือนชะตาที่ 1 มันจะมีจุดพีคของมัน หรือจุดสูงสุดของมัน ก็คือมุมที่ดีที่สุดในเรือนชะตาที่ 1 ไอ้ตรงมุมนี้แหละครับ เราจะดูว่าเวลา 4 โมงครึ่ง นะครับ 16.30 น. ถึง 16.40 หรือ 45 น. อะไรเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นช่วงที่เวลาปิดนะครับ เราจะดูว่าดาวจันทร์โคจรไปจบณเวลานั้นเนี่ยโคจรวิ่งเข้าหาจุดสูงสุดก็คือมุมดีที่สุดของเรือนหนึ่ง หรือว่าโคจรออกจากมุมมานะครับออกจากมุมในเรือนชะตาที่1มานะครับ และท่านเชื่อไหมครับว่า ถ้าเรา ใช้ชีวิต อยู่ในตลาดหุ้นนะครับเราจะเห็นมันทุกอาการเช่นว่า ในวันนี้สมมตินะครับในวันนี้เราเห็นแล้วว่าดาวจันทร์กำลังวิ่งเข้าหามุมในเรือนชะตาที่1มันก็จะขึ้นแต่เช้าเลยนะครับขึ้นแต่เช้าเลย ขึ้นแต่เช้ามันก็จะขึ้นไปอย่างนี้เลยครับ sideway up นะครับ ถ้าดาวจันทร์โคจรผ่านมุมในเรือนชะตาที่1เช่นอาจจาก 10 โมงเช้าถึง 11 โมงโคจรเข้าหามุมแล้วหลังจาก 11 โมงจนถึง 4 โมงครึ่งหรือ 4 โมงเย็นเนี่ยครับผมมันก็จะออกจากมุมไปเราก็แสดงว่าดัชนีเนี่ยมันก็จะขึ้นไปจนถึง 11 โมงหลัง 11 โมงมันก็จะย่อลงไปนะครับย่อลงไป นี่แหละครับคือความพิเศษของการเรียนโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะครับในการดูดวงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือในการคำนวณดัชนีว่าจะขึ้นหรือลงเวลาไหนถึงเวลาไหนนะครับเรือนชะตาที่เป็นเลขคู่ก็จะเหมือนกันนะครับหลักการนะครับ ถ้าเรารู้แล้วว่าผ่านวันพรุ่งนี้ดาวจันทร์จะโคจรจบในเรือนชะตาที่เป็นเลขคู่เรือน2เรือนที่ไม่ดีเสร็จเราดูแล้วว่า มุมเรือน2อยู่ตรงนี้ จากเช้า 10 โมงตลาดเปิด ดาวจันทร์โคจรมาเรื่อยๆๆๆๆๆจนถึงมุมแสดงว่าดัชนีก็จะ sideway down ลงมาเรื่อยๆจนถึงเย็นเลยนะครับแต่ถ้ามุมเนี่ยดัชนีผ่านใน ช่วง 11 โมง นะครับดาวจันทร์ 10 โมงเช้ามันจะลงมาจนถึง 11 โมงผ่านมุมที่แย่สุดในเรือน2พอผ่านมุมเสร็จดัชนีก็ดีดตัวขึ้น เป็นในทางกลับกันครับ นี่แหละครับคือเสน่ห์ของโหราศาสตร์ยูเรเนียนเมื่อเรามาเรียนและเราก็จะคำนวณตำแหน่งดวงดาวได้อย่างสบายๆนะครับ ปัจจุบันมีโปรแกรมคำนวณเรียบร้อยบนสมาร์ทโฟนเราบนสมาร์ทโฟนมีปฏิทินดาราศาสตร์ของทางองค์การนาซาเราสามารถดูอนาคตได้ล่วงหน้าเป็น 50 100 ปี <laughs> ซึ่งจริงๆเราไม่ได้ดูไปถึง 50 ปี 100 ปีหรอกครับผมเราดูแค่สัปดาห์นี้ในแต่ละวันวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ดาวจันทร์จบในเรือนชะตาอะไรผ่านมุมไม่ผ่านมุมอย่างไรเราก็สามารถที่จะเล่นทำกำไรกับดัชนีของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือ SET Index ได้อย่างสบายๆทุกๆวันนะครับ เสน่ห์มันอยู่ที่ตรงนี้นะครับโหราศาสตร์ยูเรเนียนก็มาเรียนกันนะครับปัจจุบันเปิดสอนครับเปิดสอนเป็นการส่วนตัวนะครับเปิดสอนเป็นการส่วนตัวออนไลน์ทั่วประเทศนัดสอนนัดเรียนออนไลน์กันหรือจะนัดสอนกันที่ไอคอนสยามนัดสอนกันที่สยามสแควร์หรือสยามพารากอนก็ได้นะครับเราไปนั่งเรียนกันสบายๆนะครับเรียนกัน3ครั้ง3ครั้งนะครับ3ครั้งครั้งละ3ชั่วโมงครับผมจะสอนท่านทั้งหมด4ตลาดก็คือมีตลาด หุ้นไทย SET Index ตลาดทองคำนะครับ ตลาดดาวโจนส์และตลาดเงินยูโรดอลลาร์ทั้ง 4 ตลาดนี้คือ 4 ตลาดที่ยิ่งใหญ่สุดในโลก ท่านเรียนแค่ 4 ตลาดนี้ ท่านจะหาเงินกับมันได้ทุกวันตลอดชีวิตเลยนะครับ เพราะมันเป็นตลาดที่มีเม็ดเงินมากมายมหาศาล ทุกๆวัน นะครับ มาเรียนกันสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ แล้วขอ เชิญชวนท่านดูคลิปต่อๆไปนะครับ เบอร์โทรผมนะครับ 081-381-9936 Line นะครับ 333 Kingdom ติดต่อสมัครเรียนกันเข้ามาได้นะครับ ราคาเพียง 30,000 บาทเท่านั้นครับ ท่านเรียนแล้วท่านได้ความรู้โหราศาสตร์ยูเรเนียน สามารถคำนวณอนาคตถอดภาพอนาคตออกมาจากโหราศาสตร์ดวงดาวยูเรเนียนนะครับ และนำไปใช้เทรดทำกำไรได้ 30,000 บาท ราคาถูกมากๆนะครับ ราคาถูกมากๆ ถูกจริงๆนะครับ ท่านเรียนหนังสืออนุบาลถึง ประถม 6 หรือเรียนมัธยม 1 ถึง มัธยม 6 เรียนมหาวิทยาลัยจบมาแล้ว ท่านใช้จ่ายเงินทองไปเท่าไหร่ ใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับ มากมายมหาศาล และออกมาทำงานทำเงินได้เม็ดเงินเท่าไหร่ในชีวิตกันครับผม ตลาดหุ้นคือตลาดที่ทำเงินที่ดีสุดที่ยิ่งใหญ่สุดในโลกนะครับ สวัสดีครับ